Radio contact with the outside.
เอาละครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Douluo Dalu สับยุทธวิญญาจารย์และพบกับผม BLACKLiST กันอีกเช่นเคยนะ โดยในวันนี้แน่นอนเลยครับ จากประกาศเนี่ยก็ได้บอกว่าเวอร์ชัน PC เนี่ยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่ใช้บนเวอร์ชัน PC ก็สามารถไปโหลดได้โดยที่อยู่ในเพจ Facebook เกม Douluo Dalu สับยุทธวิญญาจารย์ได้เลยนะเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูว่าตอนนี้เนี่ยผมใช้อยู่เป็นโปรแกรม BlueStacks เฟรมอยู่ที่ประมาณ 25 เฟรมตามที่ทุกคนได้เห็นประมาณล่างขวาเลย เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นเวอร์ชัน PC ดูว่าเวอร์ชัน PC เนี่ยมันจะดีกว่าโปรแกรมจำลอง Android หรือไม่ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยปึ๊บอ่ะขออนุญาตปิดนะครับผม อันนี้เป็นโปรแกรม BlueStacks ให้ทุกคนเข้ามาที่ตรงนี้เลยครับ จะเป็นเพจเกม Douluo Dalu สับยุทธวิทยาจารย์ TH นะครับผมก็เป็นเซิร์ฟไทย สามารถกดเข้ามาโหลดตรงนี้หรือว่ากดที่ลิงก์ใต้คลิปเอาเลยนะ ไม่ต้องเข้ามาตรงนี้มันยุ่งยาก โอเคเดี๋ยวผมจะโหลดให้ดู แล้วก็สอนวิธีการติดตั้งด้วยแล้วก็การตั้งค่า อันนี้อาจจะบอกว่ามันอาจจะไม่ปลอดภัยนะ เราก็ทำการเก็บไว้ครับปึ๊บแบบนี้ครับเก็บตัวไว้ต่อไป เสร็จแล้วเราก็ทำการกดติดตั้งได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าใครโหลดเสร็จ อันนี้รอสักครู่มันโหลดเสร็จแล้วแหละ <laughs> แต่มันรอสักครู่อ่ะตอนนี้ก็สามารถเปิดแฟ้มได้แล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดนะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ขึ้นตรงนี้ก็ทำการกดไปที่ Ctrl J หรือว่ากดไปที่ดาวน์โหลดนะครับผมไฟล์ดาวน์โหลดอยู่ตรงนี้เลย นี่เห็นไหมอ่ะเดี๋ยวกดให้ดูก่อน นี่จะอยู่ตรงนี้ครับ เราก็ทำการ run ขึ้นมาเลย อันนี้คอมผมช้านิดนึงนะ ไม่รู้ว่าเป็นไร น่าจะเป็นเพราะว่าไฟล์เยอะแล้วนะครับผมในช่วงนี้ เดี๋ยวค่อยไปลบทีหลัง จากนั้นนะ พอเข้ามาหน้านี้มันจะเป็นได C แล้วก็เป็นประมาณนี้เราก็ทำการก๊อปชื่อได้เลยนะก๊อปแค่ตรงนี้พอ ถ้าเกิดว่าคุณอยากเอาไปวางบนไฟล์อื่น อย่างเช่นผมจะเอาไปวางบนได E เนื่องจากได C เนี่ยมันเป็นไดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์แล้วก็ไฟล์น้อยเนาะผมจะเอาเป็นได E แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ใหม่ครับ ถ้าเกิดว่าใครเอาไปใส่โฟลเดอร์อื่นนะ อย่าลืมด้วย อย่าลืมแบบนี้ เอ้า ลืมก๊อปนะครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาแค่นี้พอตอนนี้ผมสร้างชื่อไฟล์ที่ชื่อว่า Douluo Dalu เรียบร้อยแล้วนะ ก็กดตกลง นี่จะเป็นแบบนี้ เป็นได E แล้วก็ไปติดตั้งที่ Douluo Dalu แบบนี้นะ แล้วก็ติดตั้งไปเลยครับ จากนั้นก็ทำการรอสักครู่ครับ มาดูเวอร์ชัน PC เนี่ยจะลื่นสมชื่อหรือเปล่า <laughs> หลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วเราก็กดเสร็จสิ้นไปครับปึ๊บแบบนี้เลย พอมาหน้านี้ถ้าเกิดว่าใครล็อกอินผ่านทางแฟนเทปก็ทำการล็อกอินบัญชีตรงนี้เลย ล็อกอินกับ Facebook ก็กดตรงนี้ครับผม อันนี้ล็อกอินกับApp Store อะไรอย่างนี้ก็กดตรงนี้ครับ อันนี้ผมล็อกอินจากแฟนเทปนะ หลังจากที่ทำการล็อกอินเรียบร้อยแล้วก็กดคำว่าเล่นต่อตรงนี้เลย พอเราเข้าเกมแล้วก็ดาวน์โหลดเสร็จสิ้นแล้วเราก็ทำการกดอนุญาตให้เข้าถึงตรงนี้นะ ไม่ต้องไปติ๊กอะไรเพิ่มเติม จากนั้นเนี่ยก็ทำการเลือกเซิร์ฟที่เราเล่นมาแล้วจากนั้นก็ติ๊กตรงนี้แล้วก็เข้าเกมไปได้เลยเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ตรงนี้อย่าพึ่งเข้าเกมครับ มาตั้งค่าตรงนี้ก่อนความละเอียด จากนั้นเนี่ยเลือกให้มันเหมาะกับจอของคุณนะ อย่างเช่นผมจะเอา1080จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็สามารถกด Ultimate แล้วก็กด Enter ได้ หรือว่ากด F11 ก็ได้นะครับผมในการที่ขยายเต็มหน้าจอได้หรือเปล่าวะ ไม่ได้ดิ เออได้ ไม่ได้ไม่ได้ ลองกดUltimate นะครับผมปุ่ม Ultimate แล้วก็กดปุ่ม Enter นะ กดเข้าไปในเกมกันเลย เดี๋ยวดูกันว่าเฟรมเนี่ยจะอยู่เท่าไหร่ เอาละครับผมตอนนี้ผมก็ได้เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วจากเมื่อกี้เนี่ยยังมีการดาวน์โหลดอยู่ผมก็เลยปล่อยให้ดาวน์โหลด ในช่วงการดาวน์โหลดเนี่ยเฟรมจะอยู่ที่ประมาณ 50 ถึง 54 55 บ้างเป็นบางครั้ง แต่พอดาวน์โหลดเสร็จนะครับผมกลับมาดูเฟรมอีกรอบเนี่ยอยู่ที่ 60 ทุกคนอาจจะไม่เห็นนะเนื่องจากผมดูเฟรมในโปรแกรมอัดคลิป แล้วก็ไอตัวนี้เนี่ยมันยังไม่ขึ้นไม่รู้ว่ามันเป็นไรเอาเป็นว่ามันอยู่ประมาณ 60 เฟรมครับแล้วก็ค้างอยู่แบบนั้นเลยอ่ะไม่แบบไม่กระตุกเลยอ่ะ 60 เฟรมอ่ะเมื่อกี้กระตุกไปบ้างนะครับผมตกไปอยู่ 52 อ่ะ 60 อีกแล้ว 60 ค้างอีกแล้ว โอ้โห โคตรลื่นครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน Goodbye ครับท่านผู้ชม
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง You still you're on my way fuck you bitch มาคุยฟังกูไปสักทีไอ้สักเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลง